สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ชมบรรยากาศไปเก็บแอปเปิลด้วยกันค่ะ เดี๋ยวนกนางนวล ว่าไงจ้าเธอ เดี๋ยวค่ะ สวยงาม ตรงนี้เป็นแคมปิ้งนะคะ เคยพูดแล้วเนาะ แต่ก็พูดอีกอ่ะ อยากพูด <laughs> อ๋อ พูดเองก็ขำเองนะคะทุกคน ไปค่ะ ไปด้วยกัน หาคลิปส่งเจ้านาย <laughs> เพราะว่าวันธรรมดาก็ <coughs> ฝนตก ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งวันนะคะทุกคน ก็ไม่รู้จะหาคลิปอะไรมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆชมเนาะค่ะ โอเค แล้วก็ไปเก็บแอปเปิลกันค่ะ วันนี้ก็ว่างไม่ได้ไปบ้านพ่อใหญ่ด้วย ไม่สบาย เห็นใจบ่ค่ะพี่น้องบ่สบายก็ต้องออกหาคลิปเด้อค่ะ คลิปกับข้าวก็มีค่ะ แต่ก็อย่างว่าล่ะ ไม่อยากทำเท่าไหร่ มันก็จำเจเนาะค่ะ กับข้าวก็ลงมั่งแต่แค่คลิปช็อตค่ะกับข้าว แต่ก็ไม่ได้ลงคลิปยาวนะคะ มีคลิปยาวอยู่คลิปนึงทำกับข้าว ไม่ได้ลงค่ะ อ้าว น้ำทำไมมันเต็มอ่ะ
Around the city and they had protection for the king.
น้ำล้นตรงนี้เลยค่ะทุกคน น้ำทะเลมา น้ำทะเลหนุนหรือเปล่าคะเนี่ย ดูค่ะตรงจับปลา ดูเป็ดค่ะ โอ้ยธรรมชาติ ดูค่ะ ดูเป็ด น่ารัก อ้าว สงสัยน้ำทะเลหนุน น้ำเยอะนะคะเนี่ย ทุกทีทุกทีน้ำก็อยู่ตรงโน้นนะคะ ตรงเป็ดน่ะ มันก็จะแห้งนะคะ โอ้เสียงห่านนะคะน่ะ อันนี้เสียงเป็ด ไปค่ะ เดี๋ยวไม่ถึงต้นแอปเปิลเดี๋ยวจะมืด ไม่มืดหรอกค่ะแอดก็พูดอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันไม่ไกลนะคะ ดูลูกไอ้นี่สวย แดงจึ่งคึง งามคัก เดี๋ยวหงค่ะ หงคู่ บรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้อง ดูค่ะ อันนี้เขาก็ตกปลาใหญ่นะคะเนี่ยเห็นไหมอยู่ในน้ำ อันนี้เขาก็ตกปลานะคะทุกคน ดูค่ะบรรยากาศ เคยเห็นเรือตำรวจมาวิ่ง วิ่งเลาะ เกาะนี้นะคะแต่ก็ไม่ได้ลงคลิปทำคลิปช็อตอยู่แต่ก็ไม่ได้ลงลบทิ้งหมด นี่นะคะ นี่จะได้หรือเปล่า หมาเล่นน้ำนะคะ โอ้ทำไมคนเยอะอย่างเงี้ย <coughs> บรรยากาศดีคนก็เยอะนะคะทุกคนออกมาเดินออกกำลังกาย ค่อยก็จะเก็บแอปเปิลของค่อย ไปค่ะ อย่าช้าช้า กำลังบิดค่ะพี่น้อง ตอนนี้17นะคะ ขึ้น18แล้วค่ะ เรื่อยๆนะคะ รถสวนหลบก่อน ต้องเบรกนะคะ คนมาเดินออกกำลังกายเยอะมาก เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งวันนี้ไม่มีลมนะคะทุกคนเห็นไหม ต้นไม้นิ่งมากค่ะ ต้นไม้นิ่งมากเลย ดูค่ะ วันนั้นตรงนี้หงส์เป็นฝูงเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆดูท้องฟ้าค่ะทุกคน ท่าเรือเริ่มใหญ่เลยขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะเนี่ย เขาก็พาน้องหมามาเดินนะคะ หงส์ค่ะ สวยงาม ท่าเรือนี่ใหญ่นะคะทุกคน เป็นสองเกาะ ตรงนู้นเกาะหนึ่งแล้วก็ตรงนี้เกาะหนึ่งนะคะเนี่ย ก็จะมีเกาะไปเรื่อยๆ เกาะกำบัง นี่ค่ะถึงแล้ว ต้นแอปเปิลเรา ว่าสั้น <laughs> ก็เหมือนของเราแหละ ของธรรมชาติไม่มีเจ้าของ เราก็มาเก็บ ก็แบ่งให้นกมั่งให้หนูมั่งให้คนมั่งธรรมชาติของเรา เอา เขากินแอปเปิลเขาเก็บของเราหรือเปล่า นี่นะคะ โอ้ยนกเอ้ย นี่ มีคนเก็บยัง มีคนเก็บยังคะ ก็พี่น้อง มีคนมาเก็บบ่ มีคนมาเก็บบ่ ก่อน ยังดกอยู่ ยังดกอยู่ค่ะพี่น้อง ยังดกอยู่จอดจักรยานก่อน จอดจักรยานก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตะกร้ามาด้วย นี่นะคะ โอ้ยังหลายอยู่พี่น้องเบิ่ง ยังหลายอยู่ค่ะ พี่พี่พี่ เราก็จะมาเก็บอ้าว โอ้ย อร่อยนะคะ ถ้าไม่อร่อยไม่มาเก็บ เพราะว่าเขาอร่อยถึงได้มาเก็บ ตั้งกล้องก่อนค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ตั้งกล้องก่อนนะคะ จะล้มไหม กล้องข่อยสิล้มบ่พี่น้อง กล้องข่อยสิล้มบ่ เอาไว้จังสิ สิล้มบ่น้อ จะล้มเด้อ โอ้ย มาค่ะพี่น้องมาเก็บแอปเปิลด้วยกันค่ะ น้ำมูกไหลนะคะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทั่วโลกนะคะ มาเก็บแอปเปิลด้วยกันค่ะ โอ้ต้องถือดีกว่าเนาะ ถือดีกว่าค่ะ ถือดีกว่า นี่ค่ะ นี่ก็ไปเขานะคะ ลูกใหญ่มากทุกคนติดดินเลยค่ะ แก่แล้วนะคะ นี่ค่ะ เก็บไปด้วยกัน มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บแอปเปิลด้วยกันค่ะ ยิ่งลูกเล็กยิ่งอร่อยนะคะทุกคน ดูค่ะ นี่ ตัวแมลงกิน ค่ะ อร่อย เอาลูกใหญ่ๆ นะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนั้น <laughs> ลืมเล่าให้ฟังค่ะพี่น้อง วันนั้นค่อยมา ก็แย่งเก็บเนาะ ก็แย่งเก็บกิ่งข้างนอกนะ แล้วก็อีกลูก แหม มันช่างหล่นแม่นเหลือเกิน หล่นมาใส่ดังเฉยเลยว่ะ <laughs> โอ้ย นี่ค่ะ นี่ตัวแมลงกินนะ เราก็เอาไว้อย่างนี้ค่ะ เอาตัวที่แมลงไม่กิน อุ้ย อันนี้กิน พี่น้อง เบิ่งค่ะ พญานาค แม่นบ่ ใบ้หวยเด้อค่ะ โตอีหยังนี่ อันนี้ก็ไม่เอานะคะ แต่สวยอะ ดูค่ะ สวยมากเลย เราก็จะเอาแต่ลูกสวยๆ นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ กล้องข่อยนี่มันนั่นติ มันซูมติ กล้องข่อยซูมติ เออ ซูมจริงด้วย ดูกิ่งไกลๆ ค่ะ ดูกิ่งเขาออกมานี่นะคะ ทุกคน พุ่น ยาวไปพุ่นค่ะพี่น้อง อร่อย ถ้าไม่อร่อยไม่มาเก็บค่ะ มาเด้อค่ะ คุณสีปาน มาเด้อค่ะ ยายเทพ เห็นว่าหลานชอบกิน โอ้ย มาเก็บเอานำกันเด้อค่ะ ลูกนี้มีตัวไอ้นี่ เราก็ไม่เอา ลูกนี้ไม่มีตัวเราก็เอา มาเก็บนำกันค่ะ แอปเปิลไร้สารพิษนะคะ ปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ ลูกงามๆ เลยค่ะพี่น้อง โอ้ย มือไปถูก เบิ่งค่ะ หน่วยใหญ่ๆ เพิ่นก็กินเนาะ ก็ให้เพิ่นกินไปตั๊วเนาะ มันตั้งหลายแหม แบ่งๆ กันไป เบิ่งค่ะพี่น้อง เอาไปกินที่ทำงานพร้อมเด้อพี่น้อง เอาไปแบ่งหมู่กินนำ หมู่ก็บอกว่าแซ่บ เก็บไปแล้วค่ะ หมู่บอกว่าแซ่บ เก็บเบิดแล้ว เดี๋ยวก็สิเก็บให้เบิดต้นเด้อค่ะนี่ เอาตะกร้ามาใส่อย่างดี ทั้งลมทั้งฝนมันก็สิเบิดแล้วเนาะค่ะ ปล่อยไว้ก็บ่ได้แล้วค่ะพี่น้อง บ่แม่นของเฮาก็คือของเฮาล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าทางเทิงพุ้นก็สิเอาบ่ฮอดดอกทางเทิงพุ้นพี่น้อง ก็ให้เพิ่นอยู่จั่งซั้นซะ เดี๋ยวเวลาหิวน้ำมามื้อใดก็จั่งค่อยมาแวะปีนเอา เข้าทางนี้ก่อนเด้อค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง ท่าเรือเบิ่งน้ำมันขึ้นมาดิพี่น้อง น้ำหลายมื้อนี้ โอ้ย ยังดกอยู่ ยังหลายอยู่พี่น้อง เต็มตะกร้าแน่ๆ เลยค่ะ เบิ่งค่ะ หน่วยงามๆ มาเด้อค่ะพี่น้อง หน่วยนี้ก็บ่เอา เอาไว้ให้แมงกิน หน่วยใดมีแมงกินแล้วก็เอาไว้ให้เพิ่น โอ้ย พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ ป๊าด อ่อนซ้อนให้ อ่อนซ้อน นี่ค่ะ หน่วยงามๆ เด้อ หน่วยน้อยๆ ก็เอาไว้ซะ เฮาก็เอา เลือกเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ หน่วยที่เป็นฮูเฮาก็บ่เอา นี่ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ หน่วยใหญ่ๆ พี่น้อง บ่เอา บ่เอา หน่วยกระป๊อดกระแป๊ดก็บ่เอา เดี๋ยวไปเอากิ่งพี้ค่ะพี่น้อง เหลืออีกกิ่งหนึ่ง งาม เอากิ่งนี้ค่ะ งามๆ นี่ หน่วยงามๆ นี่พี่น้อง โอ้ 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 เอาจะหล่นไหมล่ะ เบิ่งค่ะ หล่นกะเก็บเอาเด้อล่ะ ได้หลายเด้อพี่น้อง เต็มตะกร้าอยู่ค่ะ เต็มตะกร้าโลด <laughs> ปาด อันนี้ก็เอาไว้จั่งซี้เด้อค่ะ เอาไว้ให้นกให้หนู พุ้นค่ะ ก็ยังหลายอยู่ หลายอยู่ หลายอยู่ ได้เต็มตะกร้าเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งงามบ่ค่ะ งามบ่ มีแต่หน่วยงามๆ เด้อค่ะพี่น้อง เก็บเอาแต่หน่วยใหญ่ๆ เนาะค่ะ โอเคค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หน่อยเด้อค่ะ ฝากกดติดตามหน่อยเด้อ อย่าข้ามพี่โคเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ Thank you to everyone for watching my clip video. Thank you so much. Thank you a lot. ขอบคุณนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ